Good morning everybody นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนมาดามโอนะคะ เดี๋ยววันนี้โอจะพาไปทำงานนะคะ กับการนั่งรถ Lyft หรือว่าเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่คล้ายๆกับ Uber นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่ง Lyft ไปทำงานกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าค่ารถที่เราจ่ายให้กับ Lyft นะคะ ต่อหนึ่งรอบที่โอไปทำงานโอจ่ายเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ดูว่ารถที่เขามารับวันนี้เป็นรถอะไร เพราะว่าแต่ละวันมันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเป็นรถส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็เขาก็สมัครมากับบริษัทเพื่อที่จะขับเหมือนกับ Uber ที่อยู่ในเมืองไทยเหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไง โอเค อ่า มาแล้วค่ะ มาแล้ว Lyft ที่มารับเราวันนี้นะคะ สีแดงมาเลย นี่ค่ะ จอดสักไกลเชียว ทางนี้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเขากำลังจะมาจอดรับโอที่หน้าบ้านนะคะ โอเคค่ะ ไปเลย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้โอก็มาถึงที่ร้านเสร็จแล้วนะคะ จ่ายค่า Lyft ไปทั้งหมด ยี่สิบสอง เหรียญพอดีนะคะ แล้วก็ไปแวะซื้อกาแฟมาด้วยนี่นะคะ ถึงที่ทำงานเรียบร้อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มงานกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ และแล้วก็เลิกงานแล้วนะคะ <laughs> เหนื่อยมากดูทรงผมต่างจากเมื่อเช้านี้มากๆเลย <laughs> กลับบ้านกันค่ะ Hi ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะสำหรับที่อเมริกา ปกติแล้วนะคะ วันนี้โอจะไม่ได้ทำงาน แต่ว่าวันนี้ไปทำแทนเพื่อน หนึ่ง วันนะคะ หนึ่งเสาร์นั่นเอง ก็เดี๋ยววันนี้มายืนรอรถที่หน้าบ้านเหมือนเดิมนะคะ โอเรียก Lyft แล้วประมาณสัก ห้า นาทีนะคะ เดี๋ยว Lyft มา จากเมื่อวานตอนเช้าที่โอพาดูว่า รถ Lyft นะคะ รถ Lyft ที่มารับเราหน้าบ้านแล้วเขาไปส่งเราใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ก็เห็นเห็นกันเมื่อวานนี้ที่พาขึ้นรถไป แล้วเมื่อวานใช้เวลาแค่ประมาณ เอ่อ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ เวลาที่ไปถึงที่ร้านจากบ้านไปถึงที่ร้านเนาะ ก็ไม่ถึงกับใกล้แล้วก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ จ่ายเงินไปทั้งหมดรวมทิปรวมอะไรแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ยี่สิบสอง เหรียญกว่าๆนะคะ แล้วก็เอ่อวันนี้เดี๋ยวเรารอรถ Lyft อีกทีนึงนะคะ เมื่อวานนี้เนาะเป็นวัน weekend ใช่ไหมคะ ปกติแล้วทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคือลูกค้าเขาจะเยอะนิดนึง แล้วก็ทำให้เรียกว่าเป็นวัน make money ดีกว่านะคะสำหรับคนที่ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ ตามร้านอาหารต่างๆนะคะ ทั้งร้านไทยร้านร้านคนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าวัน weekend ก็คือเป็นวันทำเงิน เมื่อวานนี้เนาะหลังจากที่หลังเลิกงานใช่ไหมคะ โอ้เหนื่อยมากเลยก็เลยไม่ได้มีเวลาอัดคลิปสักเท่าไหร่นะคะ เอาเป็นวันเช้าๆวันนี้ เมื่อวานสรุปยอดก็คือเราได้ประมาณ สามร้อย เอ่อ สามร้อยยี่สิบ กว่าเหรียญนะคะ สรุปแล้วหักค่า Lyft ค่ารถไปแล้วก็ยังเหลืออยู่ประมาณ สามร้อย เหรียญนะคะ ก็ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับการทำงานหนึ่งวัน เมื่อวานนี้เราเบรกสองชั่วโมงนะคะ คือเข้างานร้านเปิดอะห้าโมงครึ่งถึงสองโมงครึ่งนะคะ แล้วเราก็เบรกสองชั่วโมงมาเปิดอีกทีนึงก็คือประมาณสี่โมงครึ่งจนถึงประมาณสิบโมงนะคะ ก็คือสี่ทุ่มอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นวันที่ make money ได้ดีนะคะ พูดถึงแล้วก็ไม่เลวเลยใช่ไหมสำหรับสำหรับการทำงานเป็นเป็นเซิร์ฟเวอร์นะคะ ที่นี่ร้านที่โอทำเนี่ยเป็นร้านไทยนะคะ มีพนักงานเสิร์ฟด้วยกันนะคะบางเป็น food runner ก็คือเป็นคนเดินส่งอาหารอะไรเงี้ย มีคนเสิร์ฟช่วยกันประมาณห้าถึงหกคนนะคะสำหรับคนที่ดูแลนะคะ ดูแลลูกค้าข้างนอกอะไรประมาณนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเนาะถือว่ารายได้ไม่เลวใช่ไหมคะสำหรับอาชีพพนักงานเสิร์ฟที่นี่เนาะเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำงานแล้วนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นวันดีๆสำหรับโอแล้วก็ขอให้เป็นวันดีๆสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ดั่งใจหวังทุกคนเลย Have a great day. Bye.